เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม YGO Duel Links เช่นเคยนะครับแต่วันนี้ผมก็จะมาทำการรีวิว deck Super Heavy Samurai นั่นเองแต่ผมจะเรียกว่า Heavy Samurai เฉยๆนะขี้เกียจเรียกคำว่า Super มันยาวไป โดย deck นี้ก็เป็น deck หลักของตัวละครหลักในภาค Yu-Gi-Oh! Arc-V นะครับอย่างกอนเกสกะนะที่เป็นเพื่อนซีของยูยะใช่เป็นเพื่อนซีเลยนะแต่ในบทเขาก็ออกมาแพ้เรื่องเดียวแหละไม่ค่อยมีหน้าที่อะไรสำคัญเท่าไหร่นอกจากเป็นกระสอบทรายให้ทุกคนดูเล่นนะ โดยตัว deck มันก็เอาจริง deck การ์ดมันไม่ค่อยเยอะนะเรียกว่าเกมนี้ก็ออกมาเกือบครบแล้วล่ะเพราะตัวหลักๆมันก็ออกมาแล้วแต่ก็มีหลายตัวนะที่ยังไม่เข้า โดยก็ตัวหลักของในอนิเมะก็คือตัวนี้นะ Super Heavy Samurai Big Bang K เป็น S Card เลยนะมีความสามารถ2อย่างเมื่อการนี้ทำการเจอสำเร็จครับสามารถเปลี่ยนสภาพการต่อสู้ของการ์ดใบนี้ได้ เอฟเฟกคือ monster Super Heavy Samurai ของเราทุกใบครับสามารถโจมตีในสภาพตั้งป้องกันได้และใช้พลังป้องกันแทนพลังโจมตีในการคำนวณความเสียหายก็คือเอาพลังป้องกันครับมาแทนพลังโจมตีเวลามันตีและสามารถตีในสภาพตั้งป้องกันได้คือไม่ต้องเปลี่ยนไปตั้งตีเลยครับตีตั้งกันได้เลยเรียกว่าเป็น skill ที่ดีมากแต่ต้องไม่มีเวทกับดักในสุสานใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ไม่ต้องก็ได้นะแต่ monster ส่วนใหญ่ทุกใบของ deck เนี่ยคือต้องไม่มีเวทกับดักในสุสานเลยก็เรียกว่าต้องจัด monster ล้วนเลยครับเพราะถ้าเราใช้เวทกับดักปุ๊บอะ skill มันเล่นไม่ได้เลยนะสำหรับ deck นี้ ต่อมาก็ Super Heavy Samurai Wagon Wagon ก็มีความสามารถเมื่อลงครับสามารถเปลี่ยนสภาพการต่อสู้ของการนี้ได้ก็คือลงมาปุ๊บจะเปลี่ยนเป็นตั้งกันตั้งตีหรือตั้งตีตั้งกันได้แล้วแต่เลย เอฟเฟกคือสามารถเปลี่ยนสภาพการนี้ครับตั้งป้องกันใช่ไหมเป็นตั้งโจมตีได้แล้วก็เอา Super Heavy Samurai ครับที่ชื่อคำว่า Soul นะต้องเป็น Soul ด้วยจาก deck ขึ้นมือได้ใบหนึ่งเลยพวก Soul เนี่ยมันก็จะเป็นพวกอะไรครับผมเรียกว่าอะไรนะมันจะเป็นพวกแบบ monster ที่มีความสามารถในการสวมใส่เป็นอาวุธได้ก็คืออย่างธนู แล้วก็ตัวไหนดิตัวนี้ไอ้เขียวๆเนี่ยก็เป็นการสวมใส่เห็นไหมมันชื่อ Soul คือหยิบได้พวกอะไรนะครับหยิบได้เฉพาะอะไรเท่านั้นสำหรับตัวนี้ แล้วก็ Super Heavy Samurai Soul Presser ธนูนั่นเอง มีความสามารถคือให้เลือก Super Samurai ของเราหนึ่งตัวครับเอาการ์ดเนี้ยครับไปสวมใส่ monster ตัวนั้นได้ และ monster ตัวนั้นครับจะได้เอฟเฟกต์ในการตีหัก def แล้วก็เมื่อการที่ถูกส่งลงสุสานจากบน field ใช่ไหมครับสามารถเอา Super Samurai จาก deck อะไรก็ได้ครับตัวหนึ่งขึ้นมือยกเว้นตัวมันเองก็เรียกว่าหาของได้ดีมากสำหรับอันนี้เอาจริงตัวนี้สำคัญนะทุกคน ไอตัวนี้คนหามาอยู่ในบล็อกของไอ Future Horizon เนี่ย ที่จริงตัวนี้ควรเป็น UR นะทุกคนแต่ดีแล้วที่เป็นแค่ SR ถ้าเป็น UR นี่หาลำบาก <laughs> ส่วนตัวนะผมคิดว่าเนี่ยเก่งมากแล้วก็ตัวนี้วากอนก็อยู่ในบล็อกของเดียวกันครับ Future Horizon แต่ไอ้ Big Bang K นี่คนละบล็อกนะ Big Bang K อยู่ใน Pendulum Genesis ของ U ออสอายูยะนั่นแหละ โดยอันนี้ไม่จำเป็นนะครับ Big Bang K ผมแนะนำให้ไปเปิดหาบล็อกไอ้ Speed Wagon ดีกว่าคือบล็อก Future Horizon เอากดผิด ใช่ไปเปิดหาบล็อกนี้ดีกว่านะน่าจะคุ้มกว่า ต่อมาก็ตัวสำคัญอีกตัวครับ Super Heavy Samurai Soul Playmaker ไม่รู้ว่าถูกมานะเป็นอะไรนั่นแหละครับมีความสามารถสวมใส่ได้ให้เลือก Super Samurai ของเราครับหนึ่งตัวเอาการนี้ไปสวมใส่ monster ตัวนั้นได้ แล้วก็ มีการ์ดที่มีความสามารถคือให้สังเวย monster ที่สวมใส่การ์ดนี้อยู่อัญเชิญพิเศษครับซูเปอร์ซามูไรจาก deck ได้ตัวหนึ่งเลย ตัวอะไรก็ได้ครับ Deck เอฟนี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้งนะครับเรียกว่าดีมากครับสำหรับ skill อัญเชิญพิเศษตัวเนี้ย คือลงอะไรก็ได้เลยนะครับ คือผมเอาไปสวมให้ตัวนี้ใช่ไหมผมสังเวยทิ้งเลขตัวนี้ก็ได้ หรือจะเรียกเป็น tuner ก็ได้แล้วแต่เลย เรียกว่าเก่งมากสำหรับตัวนี้ก็เลยใส่3ใบ ต่อมาตัวนี้ก็แอบน่าใช้อยู่เหมือนกันนะ Super Heavy Samurai Big วาลจิ เป็น monster 5ดาวนะ มีความสามารถคือถ้าในสุสานเราไม่มีเวทกับดักอาจจะไม่ใส่ไกด์จากมือได้ เออไอพวกนี้คือต้องไม่มีเวทกับดักถึงใช้เอฟเฟกต์ได้นะไอพวกนี้ด้วยไอตัวนี้ได้ เกือบทั้ง deck ครับต้องไม่มีเวทกับดักถึงใช้ได้ เพราะฉะนั้นก็อย่าไปใส่ monster นะย้ำอีกรอบเลย ถ้าไม่มีเวทกับดักสุสานใช่ไหมอาจจะพิเศษไกด์จากมือได้เลย แล้วก็มีความสามารถก็คือ เราการ์ดเนี่ยครับสามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการสังเวย monster ซูเปอร์ซามูไรได้ 2 ตัว คือสมมติผมเอาตัวนี้สังเวยใช่ไหมผมจะเลขตัวนี้ 8 ดาวต้องสังเวย2ตัวใช่ไหมตัวนี้เท่ากับกิน 2 เลย คือไม่ต้องสังเวยเพิ่มแล้วถือว่าดีมากเอฟนี้ใช้แค่แล้วเราไอตอนที่ลงการนะเราจะไม่สามารถใช้พิเศษได้อีกยกเว้นซูเปอร์ซามูไรนะครับ อันนี้ต้องระวังด้วยนะ แต่ผมก็จัด deck ล้วนเลยนะ ไม่จัดอะไรปนมา เพื่อความเท่ด้วยเพราะผมชอบ ต่อมาก็ Super Heavy Samurai พระอภัยมณีนะน่าจะเป่าปีนั่นแหละ มีความสามารถคือให้สังเวยการ์ดนี้ครับอัญเชิญพิเศษซูเปอร์ซามูไร monster จากมือได้ตัวหนึ่ง อีเอฟเฟกคือถือว่าดีมาก ใน turn ผู้เล่นครับ ถ้าการ์ดนี้อยู่ในสุสานใช่ไหม สามารถเอาการ์ดนี้ออกนอกเกมทำให้เอฟเฟกที่ target ซูเปอร์ซามูไรของเราไร้ผลและทำลายทิ้งได้เลย คือออกมากันคาม่าคัตบัวมูนอะไรอีกอะ คาราเดียก็ได้นะไลเกคีก็ได้ เอามาป้องกันตัวที่ดีมากสำหรับการ์ดใบนี้ เอฟเฟกนี้ใช้แค่ turn ละครั้งนะครับอย่าใช้เยอะนะ แล้วก็ตัวแดงตัวแดงเอาจริงก็แอบเก่งนะแต่ใช้ยากอยู่ซูเปอร์ซามูไรกีกาโกรบ มีความสามารถ2อย่างนะครับเอฟเฟกต์แรกคือถ้าการ์ดถูกส่งลงสุสานจากไม่ใช่จากอะไรก็ได้ครับแต่ถ้าในสุสานเราไม่มีเวทกับดักเลยใช่ไหมดูการ์ด5ใบบนสุดของ deck เราแล้วก็เรียงได้ตามใจชอบครับเอฟเฟกต์คือเมื่อ monster ฝ่ายละครั้งครับประกาศโจมตีโดยตรงคือต้องตีโดยตรงเท่านั้นนะเอาการ์ดในสุสานออกนอกเกม เปิดการ์ดบนสุดของ deck เรา1ใบครับถ้าเป็น Super Heavy Samurai ครับเอาขึ้นมือได้เลยแต่ถ้าเอาขึ้นมือสำเร็จ monster ที่ตีเข้ามาครับพลังโจมตีจะเหลือ0เรียกว่าดีมากครับสำหรับ skill นี้นะ ต่อมาก็ ตัวนี้ใช่ไหมตัวเขียว Super Heavy Samurai โซแฮทวอลกับแพงเขียวผมเรียกง่ายๆอ่ะเป็นอะไรนะครับก็คือให้เลือกซูเปอร์ซามูไรของเราหนึ่งตัว เอาการ์ดเนี้ยในมือไปสวมใส่ monster ตัวนั้นได้ monster ที่สวมการ์ดเนี่ยครับพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 1,200 ถือว่าเยอะนะ 1,200นะ แล้วก็ E effect ไม่ค่อยได้ใช้ครับเมื่อ monster ฝั่งตรงข้ามครับใช้ effect target หรือโจมตีเข้ามาใช่ไหม สามารถส่งการ์ดเนี้ยลงสุสานใช่ไหมและทำให้พลังป้องกันกลายเป็นศูนย์และยกเลิกการโจมตีนั้นได้อ๋อคือไลฟ์ไฟตีมาเงี้ยสามารถเอาการ์ดเนี้ยลงสุสานทำให้การโจมตีไร้ผลแต่ monster ที่สวมการ์ดเนี้ยพลังป้องกันจะเหลือศูนย์ก็เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ป้องกันตัวนะครับแต่ไม่ต้องใช้นะครับใช้แค่เพิ่ม1,200พอแค่นี้ก็เยอะแล้ว อีเฟกครับเอ้ยไม่ใช่ อีกตัวครับสำคัญมากสำหรับตัวนี้ ดีนะที่เป็นแค่ระดับ rare ไม่เป็น UR ถือว่าดีมากไปนี้ Super Heavy Samurai Trumpeter Trumpet นั่นแหละ เป็น tuner นะครับ มีความสามารถคือ ถ้าในสุสานเราไม่มีเวทกับดักเลยเชิญพิเศษไกด์จากมือได้ และหลังจากนั้นเราจะไม่สามารถเชิญพิเศษได้อีกยกเว้น monster Super Samurai นะครับ ถ้าการได้ถูกสังเวยใช่ไหมสามารถชุบการนี้กลับมาได้ อ่ะก็มีเอฟเฟกต์แค่นี้นะ เรียกว่าเป็นตัวที่แบบลงฟรีๆครับง่ายๆเลย ลงฟรีขอแค่ไม่มีเวทกับดักอัญเชิญพิเศษได้เลยจากมือ แล้วก็มาถูกสังเวยจะชุบกลับมาได้ก็ถือว่าโอเคนะสำหรับตัวนี้ ต่อมาก็อันนี้ใส่มาขำๆนะบางคนเขาอาจจะไม่ค่อยใส่กัน Super Samurai Soul ลูกประคำอ่ะง่ายๆมันคือลูกประคำ <laughs> ให้เลือก Super Samurai ของเราตัวครับเอาการ์ดนั้นในมือไปสวมให้การ์ดนั้นได้ เมื่อ monster ที่สวมการ์ดนะครับ ในครั้งแรกของครั้งที่จะถูกทำลายจาก effect card ใช่ไหมมันจะไม่ถูกทำลาย และอีเฟกคืออันนี้ใช้จากในมือนะเมื่อ monster ของเราครับถูกทำลายจาก battle และลงสุสานใช่ไหม อาจจะเอาการ์ดในมือลงสุสานและชุบ monster ตัวนั้นกลับมาในสภาพตั้งโจมตีได้ ก็เรียกว่าเป็นเอฟเฟกต์ป้องกันตัวนะแต่ไอ้ถูกทำลายจากการต่อสู้เนี่ยไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับเพราะว่าพลังป้องกันมันเยอะนะสำหรับ deck นี้ส่วนใหญ่มันจะถูกทำลายก็เพราะว่าโดนยิงจากเอฟเฟกต์การ์ดมากนะสำหรับ deck นี้ ต่อมาก็ตัวสุดท้ายตัวนี้สำคัญนะ Super Heavy Samurai Soul Horn โซไม่รู้อ่านช่างแม่งอะเป็นตัวเข่านะครับมีความสามารถคือให้สวม Super Samurai เอากันนะครับไปสวมใส่ Super Samurai ได้หนึ่งตัว แล้วมันตัวนั้นครับสามารถโจมตีได้2ครั้งใน1 battle phase ถือว่าดีมาก แล้วก็ถ้าการที่สวมใส่อยู่ใช่ไหมสามารถคลายตัวนี้ได้คือเอาไปลงสนามได้เรียกว่าปลดเฉยๆนะก็ไม่จำเป็นต้องปลดหรอกแล้วหลักเอามาตี OTK เลยสำหรับตัวนี้ เป็นตัวบ้าพลังดีครับทำให้ตี double attack ได้ถือว่าโกงนะสำหรับตัวนี้ ต่อมาก็ Synchro Synchro ก็ไล่ไปจาก5ก่อนแล้วกัน เมื่อการนี้อัญเชิญ Synchro สำเร็จใช่ไหมครับ ให้เลือก monster เผ่าเครื่องจักรสุสานแล้วหนึ่งตัวเอากลับขึ้นมือได้ เออจริงถึงมันจะชื่อซามูไรนะครับแต่ deck นี้มันเป็นเผ่าเครื่องจักรนะทุกคนเออเพื่อคนไม่รู้มันเป็น machine นะเห็นไหมแต่มันเป็นซามูไรนะโอเคนะไม่ใช่นักรบนะทุกคนเพื่อเข้าใจผิด เมื่ออัญเชิญสำเร็จใช่ไหมให้เลือก monster เผ่าเครื่องจักรในสุสานหนึ่งตัวครับเอากลับขึ้นมือได้ แต่ถ้าคุณไม่มีแต่ถ้าคุณในสุสานคุณมีการ์ดเวทกับดักอยู่ใช่ไหม คุณไม่สามารถ normal หรือ special summon ได้อีกใน turn นี้ และก็การ์ดนี้สามารถโจมตีสามารถตั้งป้องกันได้ คือส่งมาสั่งก็ตีป้องกันได้ ก็คือลงมาปุ๊บหาของได้ ก็เรียกว่าเหมือนไว้เฉพาะ deck นี้นะเอาจริงของแค่ไม่มีเวทกับดักสุสานก็ใช้ได้นะสำหรับตัวนี้ ต่อมา6ดาว เมื่อการนี้เชิญ Synchro สำเร็จใช่ไหม ทำลายการ์ดเวทกับดักทุกใบฝั่งตรงข้ามได้ แล้วก็การนี้สามารถตีในสภาพตั้งป้องกันได้ ก็โอเค ลงมาบึ้มแผงหลังหมดเลย ก็โอเคนะเป็น6ดาว ต่อมา7ดาวตอนนี้ก็น่าจะโหดสุดแล้วล่ะ Super Heavy Samurai Stealth Ninja เป็นตัว7ดาว เมื่อการนี้สามารถโจมตีสภาพตั้งป้องกันได้ แล้วก็ใน main phase ครับสามารถหักพลังป้องกันการนี้ลงครึ่งหนึ่งได้ เพื่อการนี้สามารถโจมตีผู้เล่นโดยตรงได้ แล้วก็ถ้าการนี้ถูกทำลาย ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์การ์ดโดยฝั่งตรงข้ามใช่ไหมมันจะกลับมาใน standby phase ได้ อันนี้ถือว่าโอเคนะ ก็เรียกว่าลงมาปุ๊บหักครึ่งหนึ่งตีโดยตรงได้ แล้วหลักก็จะมีไว้ combo กับตัวตีสองครั้งครับ คือมันอัดเข้าสองรอบเลยถือว่าเก่งนะตัวนี้เรียกเป็นตัวแบกของ deck นี้เลยก็ว่าได้สำหรับตอนนี้ โอเค แล้วก็จะมีอีกเซตนะที่ผมไม่ได้ใส่มาแต่ก็เก่งเหมือนกันแต่ก็เยอะนะผมก็จะแนะนำบางใบแล้วกัน เอาทำไมมันขึ้นอย่างนี้วะอ๋อนี่มันนินจา นี่ลืมไปตัวนี้มันชื่อนินจานะทุกคนใครจะเอาไปใส่นินจาก็ได้แล้วแต่ผมแนะนำไม่ต้องใส่หรอก ไปหนึ่งปรากฏตัวนี้โอเค ก็มีตัว9ดาวนะ เป็นแค่ระดับ N นะในเกมนี้ ก็อัญเชิญโดยใช้นั่นแหละ tuner หนึ่งตัวก็ไม่ใช่ tuner ที่ติดซูเปอร์ซามูไร การนี้สามารถตีในซ่อนตั้งป้องกันได้ ถ้าในสุสานเราไม่มีเวทกับดักใช่ไหมการนี้จะพลังป้องกันเพิ่ม 900 ต่อ monster ไฟที่อัญเชิญแบบพิเศษมา คือเกมนี้ได้แค่ 3 ช่องไงก็จะได้แค่ 9,800 2,700 อันนี้ 2,500 ก็จะเป็น 5,200 คือในเกมนี้มันได้แค่นี้แหละเพราะมัน 3 โซน แล้วก็อีกฝ่ายอาจจะไม่ลง 3 ตัวได้อาจจะลงแค่ตัวเดียวก็ 3,400 ก็เป็นตัวปั๊มพลังที่แบบ เฉยๆนะ พลังมันตั้งต้น 2,500 น้อยไปหน่อยในความคิดผม แต่สุดใน Master Duel จะเป็น UR ใช่ไหมทุกคน ผมจำไม่ผิดนะตัวนี้น่าจะเป็น UR แต่ในเกมนี้มันก็แค่ 3 โซนไงก็เลยอ่อนลงมา แล้วก็ตัวไหนดีนะ ตัวนี้ผมไม่ได้ไปฟาร์มมันนะ เพิ่งรู้เหมือนกันว่าผมไม่มีสักตัว มีความสามารถคือเมื่อลงสำเร็จใช่ไหมเป็นการนี้เป็นตั้งป้องกันได้ แล้วก็ถ้า monster ซูเปอร์ซอนของทำการต่อสู้กับ monster ฝั่งตรงข้ามใช่ไหมหลังคำนวณความเสียหายเสร็จครับ monster อีกฝ่ายครับพลังโจมตีจะเหลือศูนย์ก็คือทุกครั้งที่มันต่อสู้กับ monster เราครับ monster อีกฝ่ายพลังจะเหลือศูนย์เรียกว่าโกงมากสำหรับตัวนี้ แต่ก็ใช้ยากนะจริงใช้ยากอยู่ แล้วก็มีตัวนี้ก็ได้ครับโซคอนะ เอาการ์ดนี้ในมือครับไปสวมใส่ให้ monster ซูเปอร์ซามูไรหนึ่งตัว monster ที่สวมพลังโจมตีป้องกันเพิ่มขึ้น 500 และ monster ที่สวมครับจะไม่ถูกทำลายจาก battle ได้ถือว่าดีนะใบนี้ แล้วก็สามารถเอาการ์ดนี้จากช่องสวมใส่ใช่ไหมคลายออกมาได้ คือปลดอาวุธนั่นแหละก็เรียกว่าโอเคอยู่เอ้ยเดี๋ยวผมลองใส่ดูดีไหมใส่ไป เพื่อได้ใช้นะ ไม่ถูกทำลายจาก battle เหรอตัวนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วดิ แต่นี้กันเอฟเฟกได้นะ ก็ลองดูแล้วกันนะใส่ตัวนี้ดีกว่า เพราะอีกฝ่ายอาจจะใช้ Karma Cut ก็ได้นะ ลองดูนะใส่ไปเลย โอเคก็ประมาณนี้สำหรับบิ๊กเบนเคก็จะมีอีกหลายตัวที่ผมไม่ได้แนะนำนะถ้าใครอยากรู้ก็บอกผมได้นะเดี๋ยวผมแปลให้ แล้วก็เรื่อง skill ก็ด้วยการที่ส่วนตัวผมคิดว่า skill deck นี้ยังไม่ค่อยมีอะไรเทพๆไปนะก็มีหลักๆคือปั๊มพลังครับแล้วก็ skill วันนี้ก็ดีนะ skill บ้างนึงนะอยู่ไหนวะ skill เซกอันนี้ skill เซกเข้า deck นะครับถ้าใครไม่อยากไปเปิดหาบล็อกเนี้ยก็แนะนำให้ใช้ skill นี้ได้ โดยมันก็อยู่แค่2บล็อก2บล็อกนะอย่างที่บอกไปก็มีบล็อกของ Future Horizon กับ บล็อก Odd Eye ซึ่งส่วนตัวถ้าใครคิดจะเล่น deck นี้จริงๆใช่ไหมผมก็แนะนำให้เปิดหา Future Horizon นะเพราะมันสำคัญกว่า Future Horizon มีการ์ดเยอะกว่าด้วยไอ้บล็อก Odd Eye ก็มีแค่มันตัวเดียวแหละซึ่งมันก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ ฝ่ายไม่รู้อีฝ่ายเล่น deck อะไรนะยังไม่รู้เหมือนกัน นั้นเราก็ต้องตอนนี้ลง7ดาวได้นะต้องลงไปเลยมือไม่ค่อยสวยด้วยตานี้ ใช้ไม่ใช่จากมือได้ แต่ก็เล่นได้อยู่นะ แล้วก็ synchro เป็น5ดาว มาตั้งกัน เอาอีกฝ่ายยอมแพ้เฉยเดี๋ยวไปอีกตาแล้วกันอีกฝ่ายยอมแพ้ ไปแล้วไปฝ่ายเริ่มก่อนอีกแล้ว แล้วก็เจอ น่าจะไอ้นั่นใช่ไหมเมโลดี้ อู้ตานี้เอาขึ้นมือได้ฮะที่ผมใส่มาใบเดียว เราสามารถเล่นได้หลายตัวนะจังหวะนี้ ผมจะลองเล่นเป็นตัว5ดาวก่อนดีกว่า อาจจะได้เห็นหลาย combo ด้วยนะ เชิญลงมาจะไม่ใส่จูเนอร์จากมือครับ ก็จูนิ่งครับ เป็นตัว5ดาว คือตัว5ดาวเมื่อลงนะครับ ไม่มีเวทกับดักที่สุสานใช้ skill ไอตัวนี้กีก้าโกรฟก่อนแล้วก็ใช้ตัวนี้นะ ผมก็ลืมกีก้าโกรฟนะขุดได้ใบหนึ่งกิบตัวนี้ แล้ว skill จากกีก้าโกรฟใช่ไหม เรียงการ์ดได้นะอันนี้คือกีก้าโกรฟนะ เรียงไงดีนะ เอามันตัว double attack ก็ได้นะจริงๆผมเลือกเป็นตัว double attack แล้วก็เอาเป็นสปีดวากอนเลยก็ได้ จูเนอร์ อันนี้ไว้ท้ายสุดโอเค แล้วก็เชิญจูเนอร์มาแบบพิเศษได้อีก นี่มันคือตรงจูเนอร์แหละครับใช้กี่ครั้งก็ได้นะจูเนอร์ synchro เป็น7ดาว ลองเปลี่ยนวิธีเล่นดูนะ เราไม่รู้ด้วยอีกฝ่ายเล่น deck อะไรนะก็น่าจะไอเมโลดี้ใช่ไหมซีวิงบอสซัมอะไรนั่นนะแล้วก็โซไฟการนี่ที่เพิ่งใส่มาบวก500แล้วก็ไม่ถูกมาจาก battle โอเคถือว่าโอเคละฮาเนโด แล้วเราจะจวดได้ไอตัวฮอนนะก็คือ double attack แล้วเราก็ส่งสปีดวากอนเพื่อหาธนูมาก็ได้ตีหัก def ต้องรอดูไฟเล่นยังไงต่อ ให้เขาคิดนานหน่อยนะ ไดโนมิดอ๋อไดโนมิด สวิงนี่มันไม่ต้องใช้ไอ้พวกเมโลดี้ใช่ไหมไอ้ skill เซกฟิลนะ ไหนดูสิ เดี๋ยวค่อยดูก็ได้ ฮะสไปโนเซต แล้วก็ อะไรนะไม่รู้จัก เชิญมาได้สองใบเว้ยโอเคโชคดีอยู่ มีสไปโนตัวหนึ่ง แล้วก็ทาเดโนก็ไม่ค่อยมี skill อะไร แล้ว skill ขึ้นมือได้อ๋อแต่เขาเรียกไม่ได้แล้วนี่เวล5อ๋อเรียกได้อ๋อมันอัญเชิญพิเศษได้โอเค แต่ว่า attack ตีได้2รอบตีโดยตรงไหมนะ เวทฟิลทำไมได้ โอ้นี่แพ้ว่ะ นี่แพ้นะครับโอ้ เจอ combo ชุดใหญ่ว่ะอันนี้เจอชุดใหญ่จริงๆ คือเวทฟิลห้ามใช้ effect card แล้วก็อีกฝ่ายมือ full ด้วยเขาได้เริ่มหลังเลยนะถ้าผมเริ่มก่อนผมก็มีสิทธิ์โต้กลับได้นะนี้ยอมรับจริงๆว่าแพ้โอเคนะ ไม่เป็นฝ่ายเริ่มหลังนะตอนนี้ เราเจอไอ้นี่ด้วยนะ ชื่ออะไรนะบรูโน่เด็กที่จีอาจจะลำบาก แย่เลยฮะอย่างนี้ เอาการ์ดใบหนึ่งสองใบโอเค combo ของไม่ขึ้นแต่ก็ลำบากอยู่ดีนะเพราะเดินจั่วโอ้ ยาก จะลง tuner ไปก่อนนะ ใช่ต้องลงไปก่อน ต้องยิงแผงหลักเขาก่อนนะมี2ใบมันอันตรายไป มีคัดไหม เขาไม่รู้หรอเราจะเรียกเวล6ไม่ก็จงใจให้เราเรียกนะ ก็ลงมา ยิงทิ้งเลยเราไม่เรียกตัวอะไรหรอกเราต้องยิงแผงหลังก่อน ก็มีสิทธิ์ OTK ได้เหมือนกันนะตานี้ อยู่ที่มอบอะไรไปจ๊ะทำลายหมด แล้วก็มี skill ธนูหาของได้ ไม่ใช้ด้วย เอาตัวนี้มานะตัว5ดาวจบเกมแล้ว ชนะแล้ว อะไรอ๋อดาวนิ่งกับไซโคนโอเคถือว่าโชคดี ลงพิเศษตัวนี้ไปครับ ถ้าไม่มีเวทกับดาบเชิญพิเศษจากมือได้ แล้วก็ ใช้ตัวนี้ก็ได้นะ สมไซตัวนี้ ก็ใช้ตัวนี้ครับสั่งหวยทิ้ง เรียกเป็นตัวเป้าคุยมานะ แล้ว skill สั่งเวยครับอัญเชิญพิเศษจากมือได้อีกตัวหนึ่ง ลงเป็นตัวใหญ่เลยเพราะตอนนี้ขึ้นมือนะ แล้วก็มีการปั๊มพลังครับไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ ก็ทีเดียวจบไปเลยนี่เป็นเค อันนี้ใช้ได้นะแต่ไม่ใช้ ทำให้เอฟเฟกต์ไร้ผล Battle 4,700ตีครับ โอเคก็เป็น deck เกมเร็วได้นะ ถ้ามือขึ้นสวยฝ่ายมือขึ้นไม่ดีอย่างนี้ก็จบเลยเหมือนกัน เป็น deck บ้าพลังอย่างที่บอกไปนะครับ โอเคเราได้ไปไฟเริ่มก่อนนะแล้วถ้าตานี้เลเวลผมจะเพิ่มขึ้นด้วยนะอีกไฟก็เหมือนกัน อู้มือรอบนี้ไม่สวยนะยอมรับเลยว่าไม่สวย เล่นได้อยู่นะผมจะส่งตัวนี้ไป เอาไปคัด skill ศัตรูได้ skill ตัวนี้สั่งไว้ทิ้ง สปีดบาร์ก้อนมา เหมือนกันนะลงตั้งการนั่นแหละ แล้วก็ skill นะครับ ก็ต้องในเมื่อไม่รู้ก็ต้อง ขอหยิบเป็นตัวนี้แล้วกันนะเรายังไม่รู้ว่าไฟเล่น deck อะไร มีแต่มี extra deck 5ใบนะก็น่าจะเป็น deck สายสเปซนั่นแหละ ผมใส่อาวุธ แล้ว skill ครับสั่งไว้ทิ้ง ผมเป็นตัวใหญ่มาตั้งกันไว้ก่อน แล้วก็แถมพลังให้เป็น 4,700 นะไม่ใช้ไม่ใช้ไม่ใช้ สวมใส่ด้วยเป็น 4,700 สวมใส่ไปเดียวก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวค่อยคิดที่หลัง พันเอนโดพอแค่ 4,700 ก็ถือว่าเยอะแล้ว เราต้องรอดูฝั่งข้ามเล่นอะไร ไม่ทำอะไรเลยฮะ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะ Noble Knight ผมบอกขึ้นไหม ไม่ขึ้นใช่ไหมพอใช้ตัวนี้ปกติต้องใช้ตัวเมอร์ลิน เขาทำอะไรได้ สักแหละ Destroy วะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เขา destroy นะต้องยกเลิก เซอร์ทิ้ง ตายซะอะไรสวย เขาลง monster ไปแล้วดีนะที่เราลงไอตัวปี้ไปมีความสามารถในการยกเลิกเอฟเฟกต์ทำลายได้เอฟเฟกต์พวก target นะ มีการมอบ เขาบอกเขาหมดเลยนะ อยู่ที่ว่าเขามอบอะไร ประเด็นจั่วโอ้ได้ tuner สามารถลงตัว5ดาวแล้วต่อเป็น7ดาวได้เหรอ เกมน่าสนใจอยู่นะ งั้นผมก็จะลงนะ เพราะ น่าจะต้องเก็บตัว ก็ต้องเพื่อไว้ กิวเชิญพิเศษ จูนิ่งเป็น7ดาว ไอ้5ดาวสิ5ดาว เก็บตัว5ดาวครับเมื่อลง ค้นหาไปได้ใบหนึ่งจากสุสานเอาตัวนี้ขึ้นมือ นี่ก็เรียกมัน7ดาวนะ ชิงโคชงคัน เป็นตัว7ดาว เพื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันนะ รูดิไฟเป็นการ์ดแบบป้องกันตัว ก็เจ้าตัวอะไรตีก่อนดิ น่าจะเอา4,700ตีนะจะได้ทีเดียวจบไปเลย attack โอเคจบเลยนะ อีไฟมือไม่สวยได้แหละตัว combo ไม่ขึ้นแต่โนเบิลไนท์ก็อย่างที่เห็นแหละต้องเมอร์ลินขึ้นนะถึงจะเล่นได้ โอเคครับก็จบแล้วครับกับคลิปรีวิว deck Super Heavy Samurai นั่นเองครับก็เป็น deck ที่แบบยังเล่นได้นะถือว่าค่อนข้างเก่งเลยผมให้เรียกว่าเก่งเลยนะแต่ไม่ meta เท่านั้นเอง เพราะว่ามันก็เป็น deck บ้าพลังที่โอเคนะสามารถ OTK ได้ด้วยแล้วก็มีความสามารถป้องกันตัวที่แบบมีนิดนึงนะมันออกตรงนี้แหละไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์การทำลายก็จะมีตัวนี้ใช่ไหมที่ผมใส่มาไอตัวเป้าคุยเนี่ยถือโอเคอยู่ โดยก็เอาจริงเขาจะเน้นเป็นทางตัวนี้นะที่คนอื่นเขาเล่นกันจะเป็นตัวนินจาเพราะสามารถตีโดยตรงได้ก็คือคุณเอาปั๊มพลังให้มันนะครับแล้วคุณก็สวม double attack ให้มันตีโดยตรง2รอบก็ชนะแล้วเอาจริงแต่ผมชอบเล่นตัวนี้ด้วยไงไอตัวนะเพราะในอนิเมะมันเท่ดี Super Samurai BBK แล้วก็ถือว่าโหดมากในสำหรับ deck นี้แล้วก็การ์ดยังเข้าไม่ครบนะก็เหลือ Synchro 10 ดาว 12 ดาวที่ยังไม่เข้าก็รอว่ามันจะเข้าไหมเพราะมันก็แอบ มันก็ไม่โกงนะแต่มันจะเรียกยากอยู่ โอเคก็คงประมาณนี้นะสำหรับ deck Super Heavy Samurai นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และก็ติดตามช่องผมนะครับส่วนนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับไว้เจอคลิปต่อไปนะ